This is ราชดำเนิน
You deep on my niggas, consider it's pivotal. Trap through the app, make her clap it, though cap it. She tapping it fast. I think that she know they be cashing it. Standing 6 feet up, casting a shadow on niggas that talk like they bad it, but know that we doubt it. They talk far from actual. I make the way so tsunami, I dare you to paddle in. That trunk steady rattling. Blowing top tier to keep my thoughts clear. I see the optim there, I'm on my shot, call a big boss shit. I never know the time, I'm never clocking in. Wildflower, I'm like Denzel, I've been the man on fire, bitch, I'm hot lava. You are not scarlet, you are proud, proudly. I'm a real nigga to the coffin seal. Heart chill from all this talking real. Recent life feel like a highlight reel. Currently thumbing through currency. I'm from the avenue, bitch, I'ma get it regardless. I tell little baby to slide with that lotus, pull up with the garden. My guard is down till you come around trying to hold you some. Give a fuck how you feel, I don't owe you nothing. Now you trying to make amends. I'm just trying to get the fortunes. Trying to cut my mama fortress. Pop might pull up in a Porsche. I used to be quiet, was timid.
This bout is brought to you by ปุ๋ยตราหัววัวคันไถ Introducing our referee on stage, Mr. Satra Supasai. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, 20 years of age, he stands at 174 centimeters tall and weighing at 143 pounds. He holds a record of 50 wins, 50 losses and 5 draw, representing Nakhon Phanom Province, Thailand. Let's hear it for เพชรภูไทย พุ่มพันธ์ม่วง And his opponent fighting out of the blue corner, 30 years of age. He stands at 186 centimeters tall and weighing 142.1 pounds. He holds a record of 69 wins and 30 losses, representing Iran. Let's hear it for Abdullah Winam Muay Thai.
ครับโอ้โหหลายคนต้องบอกว่าเป็นห่วงแทนนักชกไทยของเราครับใหญ่เหลือเกินครับอับดุลลาครับน้ำหนักเท่ากันครับ Muay Thai ครับจะใหญ่จะสูงครับจะสีผิวแตกต่างกันไม่เกี่ยวครับอยู่ที่น้ำหนักครับ เพชรภูไทยจับตาดูให้ดีครับเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับ
คนบอกว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะไม่ครบยกเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นรอลุ้นดูครับ อับดุลลาเองแน่นอนครับฟิตซ้อมอยู่มีหน้า Muay Thai ครับเพราะฉะนั้นแหมมาตรฐานไม่ต้องพูดถึงครับสภาพร่างกายความพร้อมคู่ซ้อมที่ต้องบอกว่าระดับต้นๆของโลกเนี่ยอยู่ที่นั่นหมดครับ ในขณะที่นักชกไทยครับอย่างที่บอกตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับ
ครับ เตือนครับต้องต่อยกันครับ3 ยกเท่านั้นครับโอ้นี่มาถึงสับศอกก่อนเลยครับตีครับตีครับตีซ้ายครับอับดุลลาโอ
โอ้ โอ้
้
เอาแล้วครับแม่กดคอลงมาตีแบบนี้ครับแม่มีวิแววที่จะดูแล้วโอ้แต่ดูครับความยาวของนักชกจากอิหร่านครับแม่ความน่ากลัวอยู่ตรงนี้ครับ อย่างที่เขาชอบว่ากันว่าออกอาวุธไม่มีตำราครับจริงๆเป็นต้องบอกว่าเป็นจังหวะของเขาครับ
แล้วดูครับโอ้โหศอกซ้ายครับ
โอ้
นี่ครับทางด้านเพชรภูไทยครับเป้าหมายของเขาครับก็คือการเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในช่วงกลางปีนี้เช่นเดียวกันครับอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยจะคว้า golden ticket ได้หรือเปล่าครับ
ต้องดูครับต้องดูครับความคล่องตัว footwork ของนักชกไทยของเราในวันนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับอ่ะ ยกแรกอาจจะยังต้องดูเพราะโอ้โหดูครับแม่งัดศอกซ้ายครับแต่จะซ้ำไปอีกแต่ว่าอับดุลลาไม่ยอมฮะ
ดูครับ ขยับ เตะซ้ายครับสกัดไว้ก่อนครับอับดุลลาขยับเข้ามาเจอศอกของทางด้านเพชรภูไทยวนออกโอ้มีมองครับมีมองที่มุมครับ มวยนี่ไปประมาทไปเสียสมาธินิดหน่อยไม่ได้เลยครับ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับไม่รู้แต่เพชรภูไทยของเราอยู่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจครับอยู่กลางเวทีโอ้
โอ
สลับแล้วฟันด้วยศอกซ้ายทำได้ดีครับลูกนี้
้จังหวะ ต้องบอกว่าเดินเข้าไปแล้วสับศอกซ้ายของเพชรภูไทยนี่โอ้หน้าหงายเลยครับอับดุลลาเตะซ้ายครับ เอาครับเดินครับอับดุลลาเพชรภูไทยตั้งรอ แล้วยังไงครับยังครับยังครับไม่ชัวร์ไม่ออกครับ
นี่นะครับเป็นโจทย์ยากของนักชกทั้งคู่ครับคนที่สูงกว่าต้องหาจังหวะครับในขณะที่นักชกที่อาจจะแม่มีความสูงน้อยกว่าครับต้องหา footwork ครับโอ้โหแล้วดูฮะรับแข้งซ้ายแบบนี้ไม่ดีครับโอ้โหหมัด 1-2 ครับอับดุลลาครับ
ดันออกไปครับเพชรภูไทยเดินบ้างครับสับศอกเตะซ้ายครับอับดุลลา ค่อยๆรอจังหวะครับโอ้ยสับศอกขวาศอกอีกทีหนึ่งตี
โอ้
ลากมาคีบมาครับดันไปก่อนครับที่มุมครับตีก็ไม่ได้กรรมการก็จะแยกออกมาครับ
โอ้หันไปมองที่มุมอีกแล้วครับนักชกจากอิหร่านครับแม่ชัดเจนครับตอนนี้นักชกไทยของเราครับพยายามหา footwork ใช้ความเร็วและฟันด้วยศอกครับ ต้องดูครับแขนยาวๆของอับดุลลาจะกันศอกได้หรือเปล่าครับโดนไปแล้วทีนึงเตะซ้ายไปยังวืดอยู่ครับ
ครับหลุดแล้วดานสับศอกอีกทีโอ้โหเฉียวไปเฉียวไปครับจังหวะสุดท้าย
นี่ฮะ
โอ้นี่ครับนี่คือคู่ที่2ของเราในวันนี้ครับ
เป็น ยกหนึ่งที่ต้องบอกว่าสูสีครับ กลับเข้าสู่ยกที่2ครับ ต้องบอกว่ายกที่ผ่านมานี่อาจจะยังออกอาวุธกันได้ ไม่เต็มๆครับเอาดูครับเรื่องของคะแนนครับพี่แชมป์
เอาครับคะแนนที่ออกมานี่2-1 เสียงครับเป็นทางด้านอับดุลลาชนะไป2เสียงครับแล้วก็เพชรภูไทยชนะ1เสียงครับยุ่งเลยครับต้องเดินครับโอ้ศอกกลับครับ
โอ้โห
เพชรภูไทย จะตั้งรับมากเกินไปไม่ได้โอ้โหนี่มีเหมือนกันครับอับดุลลา
เอาละครับสงครามศอกมาแล้วครับอย่างที่บอกครับว่างานในวันนี้นี่ไม่ง่ายครับอาจจะด้วย รูปร่างที่อาจจะต่างกันประมาณนึงครับ เพชรภูไทยครับโอ้โหถีบซ้ายลูกนี้ทำได้ดีครับโอ้แล้วเดินเข้ามาครับมีเตะขาหน้าทำได้สวยเหมือนกันครับนักชกจากอิหร่าน
นี่แหละครับการเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้ Muay Thai ของเขาครับ เป็นเหมือนกันครับลูกแก้ลูกกันแต่วงในยังไงครับตีกันได้ทีเดียวแยกออกมาก่อนครับ แยกครับกรรมการศาสตรา
กลางเวทีครับโอ
โอ้้
1-2ครับแหมอาจจะ ต้องใช้ความเร็วครับเพชรภูไทยครับแน่นอนครับรูปร่างเสียเปรียบครับเพราะฉะนั้นความเร็วและความแข็งแรงครับที่ เรียกว่าจะสร้างความลำบากให้กับอับดุลลาได้ครับนี่ครับยังคงเดินต่อแบบนี้แหละครับ กดดันนักชกจากอิหร่านแบบนี้ต่อไปครับ
แต่เมื่อสักครู่เห็นแต่นั้นอับดุลลานี่มองที่หมู่มองที่นาฬิกานะครับไม่รู้แกดูเวลายังไงครับเตะซ้าย ขยับเดินครับเพชรภูไทยครับต้องลงทุนครับ คีบครับวงในตีครับเอาครับ แต่ยังตีได้ไม่ต่อเนื่องมากนะครับอาวุธ
เรียกได้ว่าเดินได้ดีขึ้นครับแต่ยังออกอาวุธได้ไม่ชัดครับเอาหมัด 1-2 มาแล้วครับยังไงครับอับดุลลา 1 2 3 อย่างที่บอกฮะความสูงยาวของเขาครับสร้างปัญหาให้กับนักชกไทยของเราครับ footwork ดันไปแล้วยังไงดันไปออกได้ไม่ได้ยังไงดีครับ เอา มันดูแล้วมันไม่เต็มแต่ลูกนี้
จังหวะศอกสั้นๆครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธครับที่อับดุลลายังแก้ไม่ตกครับแต่ที่แน่ๆก็คือของเราเนี่ยทางด้านเพชรภูไทยเองเนี่ยก็ออกอาวุธได้ไม่ต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ
นี่แหละฮะความสูงใหญ่ของนักชกจากอิหร่านครับ อาวุธอาจจะไม่ได้หนักมากครับแต่เรียกว่าเป็นอาวุธ จุกจิกอาวุธน่ารำคาญเลยก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวเตะเดี๋ยวต่อยดูฮะทำให้นักชกไทยของเราครับถ้าถอยแบบนี้ก็รับแข้งไม่ดีครับ ยังไงดีครับดันแล้วฟันครับโอ้้แบบนี้ดีขึ้นหน่อยครับพี่แชมป์
โอ เอาครับนี่ครับคือคะแนนเนี่ยเห็นแล้วครับว่าเป็นรองครับเพชรภูไทยครับส่วนทางด้านอับดุลลาก็ชกครับในสไตล์ที่ต้องบอกว่าอยากได้คะแนนเพิ่มแหละครับ เดินต่อเจอศอกของเพชรภูไทยอับดุลลาขยับเดินเข้าไป ยังไงครับเจอศอกต้องถอยมาโดนหมัดครับวนออก เตะซ้าย
เอาละฮะ เอาละฮะอับดุลลาก็เดินต่อแต่เดินต้องไม่หลงทางครับนี่ฮะเตะซ้ายไป2ทีครับแม่ต้องบอกว่านักชกไทยมาด้วยอาวุธศอกครับแต่ว่าวันนี้เหมือนจะยังฟันไม่เข้าครับต้องดูครับยกนี้ถือว่าดีขึ้นแต่ว่าจะดีพอหรือเปล่าครับพี่แชมป์
โอ้เรียบร้อยครับหมดยกที่2ครับ
ต้องลุ้นดูลุ้นดู
เกมก็ต้องบอกว่า ยังอึดอัดอยู่นะองตัวนะ
โอ้ยังอึดอัดอยู่ครับแต่ต้องบอกว่าสูสีอยู่เหมือนกันครับอยู่ที่กรรมการแล้วแหละว่ามองในยกที่2ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
นะครับก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับดูไปด้วยให้คะแนนไปด้วยได้ครับเพราะว่าเรามีการเปิดเผยคะแนนทุกยกครับ กลับมาติดตามครับ บ้านของ Muay Thai ครับ RWS ครับไฟนายครับ X ทางด้านเกียรติเพชรครับ2ยกผ่านพ้นไปครับโอ้โหต้องบอกว่ายกแรกทางด้านเพชรภูไทยคะแนนตกเป็นรองครับยกนี้คะแนนออกมาเป็นอย่างไรครับอองตวน
ต้องดูครับต้องดูครับยังคงเป็นนักชกจากอิหร่านที่ชนะ2-1เสียงครับแต่แฟนๆครับอย่าเพิ่งชะล่าใจครับตอนนี้คะแนนรวมเป็นคะแนนเสมอ2เสียงแล้วก็ เป็นทางด้านของนักชกจากอิหร่านชนะ1คะแนนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลุ้นครับยกนี้ใครชนะเป็นฝ่ายชนะไปครับ
เอาครับ1เสียงอีก1เสียงที่เพชรภูไทยแพ้ก็คือ 20-18 ครับส่วนคะแนนเสมอกันก็คือ 19-19 ครับเอาครับ ยังมีความหมายของทั้งคู่ครับไม่ใช่ว่าอับดุลลาจะชนะเลยครับในยกนี้ครับ
นี่แหละฮะเป็นการให้คะแนนของกรรมการที่สลับกันครับเพราะฉะนั้น
แล้วยังไงครับ
เอายังไงดีครับแม่เก็บฟันยางเองครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบยังมีเวลากันอีก2นาทีกว่าๆครับแม่แต่ต้องบอกว่าเป็นยกสำคัญนะครับยกนี้ใครชนะก็ชนะไปครับ
แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือความใหญ่นะครับของทางด้านอับดุลลาเนี่ยสร้างปัญหาให้กับทางด้านเพชรภูไทยได้พอสมควรครับ ครับมาดูกันครับ เช็คเวลาครับไปกันต่อครับ
โอ
ยังไม่หยุด้ง่ายๆครับ
นี่แหละครับต้องบอกว่าถ้าศอกมันสั้นไปฟันไม่ถึงนักชกไทยต้องงัดหมัดออกแล้วครับเอาแต่พออยู่ใกล้ๆแบบนี้ครับโอ้โหแต่ศอกเนี่ยต้องบอกว่าอันตรายเหลือเกินครับ นักชกจากอิหร่านเนี่ยพยายามที่จะอยู่ไกลๆแล้วโอ้โหดูครับ
โอ้ นี่ครับโอ้โห
เอา ศอกกลับไปกลับมาครับ
เอาสิครับมีไปปุ๊บคืนปั๊บเหมือนกันครับ ขยับสับศอกครับโอ้โหดูครับนัวเนียป้วนเปี้ยนกันไปหมดครับ กดไว้ก่อนครับแยกก่อนแยกก่อนครับ กรรมการบอกว่ามากลางเวทีดีกว่า
โอ้ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยไม่มีใครยอมใครครับไม่มีใครถอยครับเอา
เตะซ้ายครับ
นักชกไทยครับยังคงเดินหน้าสู้ต่อครับแม่ต้องบอกว่าหัวใจทั้งคู่นี่เกินร้อยจริงๆครับแต่ว่าอาจจะด้วยรูปร่างครับแฟนๆดูแล้วอาจจะอึดอัดไปเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้นี่ครับสับศอกครับเพชรภูไทยก็พยายามนะครับตอนนี้ครับ
เอา
จะงัดศอกงัดหมัดออกมาครับโอ้แต่ดูระบบการป้องกันตัวของอับดุลลาก็ไม่ธรรมดาครับเตะซ้ายครับอับดุลลาหมัดโอ้นี่ครับหมัดซ้าย
เอา วันนี้โอ้ดูครับถ้าอาวุธศอกมันสั้นไปแบบนี้ครับโอ้โหแต่ลูกนี้ทำได้ดีครับแม่ต้องบอกว่าสูสีเหลือเกินครับตอนนี้กดดันแทนกรรมการแล้วครับพี่แชมป์
เอาครับกดดันเหลือเกินครับตอนนี้นี่ ก็ต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดครับทั้งสองคนครับเพราะว่ายังไม่ชัวร์นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ
โอ้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ใจเกินล้านทั้งคู่นี่คือโอกาสสำคัญครับตัวใบที่2รออยู่ครับยังไงดีครับมีศอก2ทีครับแหมแฟนๆเฮไปแล้วยังไงครับรับเข่ามาอีกทีนึงครับแหมชุดนี้ถือว่าทำได้ดีครับดีพอหรือเปล่าครับพี่แชมป์
เอาครับเหลือประมาณสัก3 4เกือบ40 วินาทีครับ ดูสิว่าเป็นอย่างไรครับต่อยมาครับซับโล
โอ้ เรียบร้อยเอาแล้วครับ
โอ้โห
โอ
นี่ครับ
้
โอ้แล้วยังไงครับอับดุลลาบอกว่า
เอาแล้ว
นับผมทำไมครับอับดุลลาบอก
โอ้โดนขนาดนี้ยังไงก็ต้องนับครับแม่นี่แหละครับอาวุธศอกที่ใช้มาตั้งแต่ยกที่1ครับสุดท้ายมาได้ผลในยกที่3ครับโอ้ดูครับยังไม่จบยังไม่จบครับปิดเกมได้ไม่ได้ปิดเกมได้ไม่ได้ครับศอกกลับไป
โอ้โหนี่ครับปิดเกมเลยไหมครับส่วนอับดุลลาตอนนี้ก็อยู่เฉยๆไม่ได้เหมือนกันครับ ขยับเจอศอกครับ เอาครับที่มาตีเสียบอีกทีนึงครับโอ้โหอับดุลลาเดินเดินแล้วต่อยมาโอ้โห
โอ้ โอ้ โห แม่ต้องบอกว่า ศอกเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยครับ
โอ้โห
โอ้และดีใจครับนี่นะฮะความพยายามของนักชกไทยของเราครับถึงแม้ว่าแม่ดูทั้งไฟ
นี่ครับ
อาวุธศอกเนี่ยเหมือนจะไม่เข้าแต่สุดท้ายใช้แล้วได้ผลจริงๆครับนี่นะฮะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆครับอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วยครับ
เรามาดูกันดีกว่าครับไฮไลท์รวมครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
โอ้โห
นี่ครับงานศอกเอาจริงอับดุลลาเนี่ยก็ทนนะโดนเยอะเหมือนกันนะ
โอ้โดนไปเยอะพอสมควรครับแต่ว่านี่นะฮะอาจจะหลายๆจังหวะอาจจะยังโดนไม่เต็มครับโอ้แต่ลูกนี้ถือว่าทำได้ดีครับ
นี่ครับแล้วก็เรื่องของอาวุธการตอบโต้ของอับดุลลาโอ้โหนี่ครับศอกนี้ครับชัดเจนครับ ดูอีกทีครับอ๋อนี่ครับอาจจะโดนเฉียวๆครับ เตะซ้ายครับแล้วก็หมัดขวากับ super slow ครับ เตะซ้ายอีกทีครับโอ้โหนี่ครับ
นี่ฮะต้องบอกว่าหลายจังหวะที่พยายามเข้าประชิดนี่ประชิดไม่ได้ครับแต่พอลูกนี้ครับโอ้
Ladies and gentlemen, after three rounds of extreme Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. The first judge scored this bout 28-28. The second judge scored 29-27. And the last judge scored 29-27. We have a winner by way of majority decision.
Red Corner เพชรภูไทยพุ่มพันธ์ม่วง
โอ้นี่ครับทางด้านเพชรภูไทยครับ ต้องบอกว่าได้ศอกครับ
โชว์ฟอร์มได้สุดยอดมากเพชรภูไทย you did a great job, so you will receive RWS Golden Tickets. Ladies and gentlemen, Phetphuthai will enter the greatest Muay Thai tournament in the world, Rajadamnern World Series Tournament 2023 ขอเรียนเชิญคุณแบงค์เทียนชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์ประธานรายการ RWS และกรรมการบริหารเวทีมวยราชดำเนินมอบ RWS Golden Tickets ให้กับเพชรภูไทยพุ่มพันธ์ม่วง
เอาละครับแม่ต้องบอกว่าแสดงความยินดีให้กับเพชรภูไทยครับ